สวัสดีทุกคน วันนี้จะพาทุกคนมา สนามบินสุวรรณภูมินะ อยากจะบอกว่าวันนี้สนามบินสุวรรณภูมิคนเยอะมากทุกคน เรากำลังจะเดินทางไปฟิลิปปินส์นะ กรุงมะนิลานะทุกคน เดี๋ยวจะเดินไปที่ gate E7 นะทุกคน อยากจะบอกว่าสนามบินคนเยอะมากๆ วันที่มานี่วันที่ 27 นะทุกคน โอ้โห คนเยอะมากทุกคน ทุกคนเห็นไหมข้างหน้า โอ้โห คนอย่างเยอะ โหลดกระเป๋าเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะไปเจอกันที่ มะนิลาประเทศฟิลิปปินส์นะทุกคน โอ้ของที่ระลึกสวยมากทุกคนดูสิ ว้าว ดูเด้ คนเยอะมากทุกคนดูสิ ว้าว คนซื้อของฝากเยอะมากทุกคนดูสิ มีแต่ต่างชาติทั้งนั้นเลยอะ คนไทยไม่ค่อยมีเลยที่เดินเห็นน่ะ ขนมปังน่ากินมาก เดี๋ยวเราจะเดินไปที่ E7 นะ โอ้โห ร้านใหญ่ๆทั้งนั้นเลยทุกคนดูสิ ดูได้มีแต่ต่างชาติทั้งนั้นเลยอะ อยากเดินไปดื่มกาแฟมากเลย แต่ไม่รู้ว่ากาแฟอยู่ตรงไหน เดี๋ยวไปดูว่าอยู่ตรงไหน โอ้หมีเนยน่ารักจังเลยอ่ะ E7 เราจะขึ้น ครั้งนี้เราจะไปด้วยสายการบินฟิลิปปินส์แอร์ไลน์นะทุกคน ฟิลิปปินส์แอร์ไลน์เพิ่งเคยขึ้นครั้งแรกเหมือนกันนะ ในกล้องมันจะดูมืดๆหน่อยนะ ต้องขออภัยนะทุกคน ไม่รู้เป็นอะไรกับกล้อง การตั้งกล้องนะ โหร้านใหญ่ๆทั้งนั้นเลยอะ ร้านแอลกอฮอล์ก็เยอะนะทุกคน เนี่ย ราคาก็ไม่แพงนะ ซื้อมาแล้ว1ขวด ให้ทุกคนดู นี่ เดี๋ยวเราจะเดินไปอีกนะ อ๋อ เจอกาแฟแล้ว เจอร้านกาแฟแล้วนะทุกคนอยู่ข้างหน้านู่นน่ะ เดี๋ยวต้องไปดื่มกาแฟสักหน่อย ขนมปังก็น่ากินนะทุกคน ดูเดี๋ยวเต็มเลย ร้านใหญ่ๆทั้งนั้นเลย นี่ไง เกต 7 เดี๋ยวเราจะเดินไปที่เกต เลขที่7นะ นี่ไงทุกคนร้านกาแฟเจอแล้ว ว้าว อ๋อ นี่ไงเกต เลขที่7 โอ้โห เกต7ไกลมากทุกคนอยู่สุดนู่นเลย แต่เดี๋ยวซื้อกาแฟก่อนปะ เดี๋ยวเราซื้อกาแฟแล้วก็ ซื้อน้ำเลยนะ น้ำขวดละเท่าไหร่ขวดละ100 บาท สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เอาคาปูชิโน่ค่ะ คาปูชิโน่ร้อน
เป็นไซส์กลางไซส์ใหญ่ดีครับ
ไซส์
มี 12 ออนซ์กับ
เล็กนี่
16 ออนซ์ครับ
เอาไซส์เนี้ยค่ะ
ได้ครับ
ไม่หวานนะคะ
ครับ
แล้วก็น้ำเปล่า1ขวดค่ะ เดี๋ยวเราซื้อ
ก็รับขนมทานเพิ่มด้วยไหมครับ
เอาเดี๋ยวก่อนเอาอะไรดีเอ่ย นี่ขนมน่ากินมากทุกคนดูดิ
ครับมี
เห็นไหม
butter cake ก็มีครับ banana cake แล้วก็คุกกี้ครับ
เอาอันนี้
ได้ครับ banana cake
จ้ะ นี่มาได้เลยนะอยู่ร้านอยู่ข้างในเลยนะร้านนี้เลยนะทุกคน
ขอบคุณครับ
ไปเดี๋ยวเราไปลงไปข้างล่างกันนะ ขอบคุณนะคะ
ครับ
ไปเลยนี่ไงได้แล้วทุกคนเห็นไหม ว้าวโอเคจ้ะ เข้มมากทุกคนแต่อร่อย เดี๋ยวเราจะเดินไปที่ เกต7นะทุกคน เดี๋ยวไปเอากระเป๋าก่อน เราต้องค่อยๆจับดีๆ เดี๋ยวเดินตกกระได แต่เครื่องบินยังไม่มาหรอก เครื่องบินออก บ่ายโมงนะทุกคน โหร้านใหญ่ๆทั้งนั้นเลยอะที่เห็นข้างในนะ แต่อยากจะบอกว่า สนามบินคนเยอะมาก ไม่ได้ถ่ายข้างนอกนะ นี่เข้ามาถ่ายข้างในนะทุกคน เพราะว่า ข้างนอกคนเยอะกว่านี้อีก ข้างในก็เยอะ
ค่ะวันนี้ยอดสิงนะคะจะเป็น3
E7 อยู่ไกลมากสุดนู่นเลยทุกคน นี่ใครมาเมื่อยก็สามารถมานวดได้นะ มีเก้าอี้นวดด้วยทุกคนดูสิ ยังไม่เคยนวดนะ สักวันหนึ่งจะลองมานวดดู คงจะสบายแหละ
ระวังสิ้นสุดทางเลื่อน End of the walkway.
เดินจนสุดทางเลยนะทุกคน แต่ที่นี่ใครมา ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีห้องน้ำนะ ห้องน้ำที่สนามบินสุวรรณภูมินี่เยอะมากเลยนะทุกคน เต็มเลยเห็นไหมทุกคนเห็นไหม มีแทบจะทุกที่เลย เยอะมาก ไม่ต้องกลัวเลยว่า มาแล้วจะต้องเดินเข้าห้องน้ำไกล แล้วก่อนขึ้นเครื่องก็มีห้องน้ำข้างล่างอีกนะทุกคน สะดวกสบายมาก ทุกคนดูสิ บันไดเลื่อนไกลมาก บันไดเลื่อน เดินไกลมาก
ระวังสิ้นสุดทางเลื่อน End of the walkway.
ร้านกาแฟมีแทบทุกที่เลยนะทุกคน สวยมากทุกคนดูสิเห็นไหม ว้าว อันนี้อะไรอะพลับพลาไม้สักทองนะ โอ้โห สวยมากทุกคนดูสิ ว้าว เดี๋ยวเรา เดินไปที่เกต7ก่อน แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปนั่งก่อน ไปนั่งดื่มกาแฟก่อน ไปนั่งดื่มกาแฟพักก่อน แล้วก็ เดี๋ยว โอเค เดี๋ยวเราเจอกันที่ ฟิลิปปินส์นะทุกคน โห ผู้โดยสารเยอะมากเลยทุกคนดูเลย นั่งรอเครื่อง โอเค